มาดูผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต2จังหวัดลำพูนนะครับอย่างไม่เป็นทางการหมายเลข2คือนายรังสรรค์มณีรัตน์ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยก็มีคะแนนนำเหนือกว่าคู่แข่งจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ นายประพันธ์นายโกวิทกกต.ด้านบริหารงานเลือกตั้งได้ลงพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งซ่อมสสลำพูนเขต2โดยพบว่ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์อย่างคึกคักบางหน่วยต้องรอเข้าแถวแม้มีฝนตกบ้างในช่วงเช้าแต่ในช่วงสายก็ท้องฟ้าปลอดโปร่ง โดยการจัดการเลือกตั้งในวันนี้ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนบรรยากาศในช่วงเช้ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรีบออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้งเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เกษตรกรกำลังเก็บผลผลิตลำไยเบื้องต้นคาดว่าเวลาประมาณ 20 นาฬิกาจะสามารถทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการได้
โดยทั่วไปก็เรียบร้อยดีนะฮะทุกหน่วยที่ไปตรวจนี่ โดยเฉพาะในช่วงเช้าเนี่ยพี่น้องประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมากเลยครับได้สอบถามบางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วจะรีบไปเก็บลำไยอะไรเงี้ยก็มาใช้สิทธิ์ต่อ ในภาพรวมนี่ก็ต้องถือว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนให้ความสนใจนะฮะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็จังหวัดลำพูนนี่เป็นจังหวัดซึ่ง มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสมากที่สุดในประเทศไทยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขต2นี้เองเนี่ยเขต2นี่เป็นเขตเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะในตอนเช้ามานี่ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกตินะฮะเรื่องร้องเรียนก็ทางกกต.จังหวัดก็ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะ ก็ในภาพรวมก็ในส่วนของการจัดการเลือกตั้งก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ผลการลงคะแนนนี่ก็ คาดว่าไม่น่าจะเกิน2 ทุ่ม
อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นระหว่างนายบรรจงวิพรหมชัยจากพรรคประชาธิปัตย์และนายรังสรรค์มณีรัตน์จากพรรคเพื่อไทย ส่วนนายวันชัยปารมีกาศจากพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยมีคะแนนตามหลังทั้งสองมาอย่างห่างๆครับ ล่าสุดเมื่อเวลา 18:30 น.การนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้วปรากฏว่านายรังสรรค์ผู้สมัครหมายเลข2ได้คะแนน 72,288 คะแนน88 เสียงซึ่งนำนายบรรจงผู้สมัครหมายเลข1ที่ได้คะแนนอยู่ที่ 43,225 เสียงและนายวันชัยหมายเลข3ได้ไป 3,417 เสียงซึ่งทั้งหมดถือว่ายังไม่เป็นทางการโดยต้องรอรวมคะแนนกับการเลือกตั้งล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ ทางนี้เขตเลือกตั้งที่2มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด354หน่วย5อำเภอจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์จำนวนผู้มีสิทธิ์ 162,219 คนมีผู้ลงสมัครสสจำนวน3คน อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งครั้งนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรป่าซางได้ดำเนินคดีนางศรีเพ็ญอมรานนท์อายุ 66 ปีประธานอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลป่าซางจังหวัดน่านพร้อมธนบัตรใบละ100 บาทจำนวน 70 ฉบับโพยรายชื่อของชาวบ้านจำนวนหนึ่งโดยให้การรับสารภาพนะครับว่าซื้อเสียงให้กับผู้สมัครสสรายหนึ่งจึงได้นำตัวดำเนินคดีกระทำความผิดพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง ต่อมาเวลาภายหลังครับนายธนพงศ์สิทธิวงศ์ทนายความประจำพรรคประชาธิปัตย์สาขาเชียงใหม่เดินทางมาพบผู้ต้องหาพร้อมด้วยขอประกันตัวจากนั้นได้มีการร้องขอให้พนักงานสอบสวนบันทึกการให้ปากคำใหม่และไม่ขอลงชื่อรับสารภาพข้อกล่าวหาโดยขอให้การในชั้นศาลแทนซึ่งพนักงานสอบสวนระบุว่าเป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่พึงกระทำได้ครับ